สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำปืน czp07 นะครับ หลังที่ยิงไป 1,200 นัดโดยประมาณ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ ลำกล้องเคลียร์นะครับผม ปืน CZ นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ย คือเป็นปืน Single กับ Double Action นะครับ แล้วก็ CZ เนี่ยจะดังเรื่องปืนเหล็ก แต่อันนี้เป็นปืนโพลิเมอร์ไซส์ประมาณ Glock 19 นะครับ ก็จะเบากว่าปืน CZ ที่เป็นโครงเหล็กนะครับ แต่โครงเหล็กก็ดีเหมือนกัน แต่นี้ก็จะเบานะครับ ยิงง่าย พกได้นะครับ พกพาได้ แล้วก็ ข้อดีของเขานะครับ นอกจากเป็น Single Double Action แล้ว ตัวสไลด์ของเขาจะอยู่ในเฟรมของปืน ทำให้ recoil น้อยมากนะครับ ก็ Single Action น่าจะประมาณ 4 ปอนด์นิดๆนะครับ ส่วน Double Action เนี่ยก็จะค่อนข้างหนัก เคยวัดได้ 10 ปอนด์ ก็น่าจะลดลงมาเหลือสัก 8-9 ปอนด์ ก็ยังถือว่าหนักอยู่ มี decocker มาให้นะครับ คือสามารถที่จะเอากระสุนไว้ในลำเพลิง แล้วก็ decock มาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะพกได้ปลอดภัยนะครับผม หรือจะเปลี่ยนเป็น safety ก็ได้ แต่ผมว่า decocker มันน่าจะโอเคกว่า คือนัดแรกก็ต้องหนักหน่อยนะครับ คือไม่มีทางลั่นแน่นอน ปืนค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็แต่งปืนไปเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยน front sight เป็น night vision นะครับ ซึ่งเป็น Tritium ก็จะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน เปลี่ยน DPM recoil spring นะครับ ก็ไปทำสี Cerakote ให้มันสวยงามนิดหน่อยชอบ <laughs> เป็นปืนที่ผมชอบมากเลยมันน่าจะเป็นปืนที่มีคุณภาพนะผมชอบปืน Double Single Action แต่มันก็ต้องมี learning curve นิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้น้ำหนักมันจะไม่เหมือนพวกปืน Striker Fire ซึ่งมันก็มีข้อดีนะผมว่า แต่ว่าปืนที่เป็น Double Single Action ผมว่ามันน่าจะเป็นปืนที่ส่วนตัวคิดว่าน่าเป็นปืนที่มีคุณภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ Safety ก็ผมรู้สึกมีความปลอดภัยมากกว่า เคยทำปืนตกหลายครั้งก็ไม่ลั่น ขนาดมี คือเราก็ขึ้นลำแล้วก็ decock เอาไว้นะครับ ไปทำสีมานิดหน่อย สวยงาม ครับอยากแนะนำนะครับ ปืนนี้ถ้ายังหาซื้อได้ผมว่าเป็นปืนที่ กระทัดรัดแล้วก็ ยิงแม่นพอสมควรเลยครับ ถ้ายิงไม่แม่นก็คืออยู่ที่คนยิงละ <laughs> เคยให้เพื่อนๆยิงก็หลายคนก็กลุ่ม ไทท์มาก เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ